เติบโตด้วยความช่วยเหลือจาก Sirius Andromeda และสภาอาร์คทูเรียน ทักทาย พวกเราคือสภาอาร์คทูเรียน เรายินดีที่จะเชื่อมต่อกับทุกท่าน เราได้สังเกตอารยธรรมมากมาย ทั่วทั้งกาแล็กซี่นี้ และแม้แต่ในจักรวาลนี้ เพราะเรารู้สึกทึ่งกับชีวิตทางกายภาพ และเรามีความสุขมากที่ได้เฝ้าดูคุณ มาถึงบทสรุปที่คุณได้มา นอกจากนี้เรายังมีความสุขอย่างยิ่งที่ได้เห็นคุณเอาชนะความทุกข์ยากบนโลกใบนี้และในโลกอื่นๆทั้งหมด ที่ สิ่งมีชีวิตมีจิตสำนึกที่มีความรู้สึกนึกคิด เราเข้าใจตัวเองดีขึ้นจากการเฝ้าสังเกตเหล่านั้น เนื่องจากเราทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกัน และเรายังรู้ดีว่าวิธีที่จะให้บริการทุกคนที่อยู่ในสภาพร่างกาย เราอยู่ในสิ่งที่ไม่มีตัวตน ที่ซึ่งเราสามารถให้คุณมากมาย ที่จับต้องไม่ได้ แต่ก็ล้ำค่าเช่นกัน เราขอให้คุณรู้สึกว่าเรามีส่วนช่วยอะไรคุณ เพราะเราเข้าใจว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่สามารถดึงดูดความสนใจของคุณบนโลกใบนี้ และเรารู้ว่าเรากำลังแข่งขันกับสื่อทุกประเภท เราแค่อยากให้คุณสัมผัสกับความสามารถด้านความรู้สึกของคุณมากขึ้น ด้วยประสาทสัมผัสของคุณ เรารู้ว่ายังมีพลังงานที่มาจากซิริอุส แอนโดรเมดา พีเอเดียน และอื่นๆ และเราไม่อยากให้คุณพลาดสิ่งเหล่านี้ สิ่งที่เราสังเกตเห็นในการสังเกตของเราคือสิ่งมีชีวิตฝ่ายเนื้อหนังต้องการที่จะอยู่รอด และเมื่อถึงจุดหนึ่งคุณต้องการไปไกลกว่าแค่เอาชีวิตรอด คุณต้องการเติบโต ต้องการความเจริญรุ่งเรือง ถูกกำหนดแตกต่างกันไปตามสิ่งมีชีวิตที่แตกต่างกัน บางคนพยายามที่จะเติบโตทางการเงิน บางคนแสวงหาทางวิญญาณ บางคนพยายามเติบโตในความสัมพันธ์ บางคนแสวงหาการผจญภัย ไม่ว่าอย่างไรก็ล้วนเป็นประสบการณ์ที่ดี มันให้บริการพระผู้สร้างเสมอ ดังนั้น จงเป็นสิ่งที่ดีที่สุด และดีที่สุดในบรรดาทั้งหมด ดังนั้น เราทุกคนจำเป็นต้องดูมุมมองของพวกเขาเกี่ยวกับความเจริญรุ่งเรืองและได้รับประโยชน์ จากการดูสิ่งที่พวกเขาทำเพื่อบรรลุวิถีชีวิตเฉพาะนั้นด้วยบางทีโดยการตรวจสอบสิ่งที่คุณคิดว่าคุณต้องทำหรือคิดว่าคุณต้องมีเพื่อที่จะเติบโตคุณจะเห็นช่องโหว่บางอย่างในทฤษฎีของคุณและคุณสามารถทำการปรับเปลี่ยนที่คุณต้องการในท้ายที่สุดและต้องทำ เราสามารถบอกคุณได้ในตอนนี้ว่าเราสังเกตเห็นคนจำนวนมากที่เชื่อว่าต้องมีการเสียสละบางอย่างเพื่อที่จะเติบโตสิ่งมีชีวิตตลอดประวัติศาสตร์ได้เสียสละอิสรภาพของตนและพวกเขาได้สละช่วงชีวิตที่ดีเพื่อไปสู่ชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองตามนิยามของพวกเขา เรากล่าวว่าไม่จำเป็นต้องมีการเสียสละเช่นนั้นและจักรวาลแสวงหาความสมดุลภายในนั้นดังนั้นคุณสามารถทำสิ่งที่คุณต้องการทำเพื่อให้เจริญรุ่งเรืองได้และคนอื่นๆสามารถทำสิ่งที่พวกเขาต้องการทำเพื่อให้เจริญรุ่งเรืองได้และไม่จำเป็นต้องมีการเสียสละใดๆเพราะเราต่างเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งมีชีวิตเดียวกันและทุกคนมีความปรารถนาโดยกำเนิด ดังนั้นในขณะที่คุณยอมรับว่าความปรารถนาเหล่านั้นคืออะไร และคุณทำตามความสุขของคุณ คุณฟังสิ่งที่อยู่ภายในโดยรู้ว่าคุณมี คุณจะกลายเป็นชิ้นส่วนที่สมบูรณ์แบบของปริศนาที่คุณตั้งใจจะเป็นเสมอ และคุณสามารถเติบโตได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นและโดยไม่ต้องเสียสละ โดยไม่ต้องละทิ้งบางแง่มุมของชีวิตที่สำคัญสำหรับคุณเช่นกันหากคุณถือหนึ่งในความเชื่อเหล่านี้ ที่บอกว่าคุณต้องเสียสละเพื่อที่จะเติบโต ให้ปล่อยวางความเชื่อนั้นและความรู้สึกถึงความโล่งใจในนั้น คุณเกิดมาเพื่อเติบโตคุณเกิดมาเพื่อเติบโตไม่มีอะไรมาขวางทางคุณได้ นอกจากตัวคุณเองไม่มีอะไรที่จะมาขัดขวางคุณจากความเจริญรุ่งเรืองได้ฟังเสียงเรียกที่คุณมีในตัวคุณและทำตามขั้นตอนที่คุณตั้งใจทำ จะทำเพื่อไปยังสถานที่นั้นและเราสัญญาว่าคุณจะไปถึงที่นั่น พวกเราคือสภาอาร์คทูเรียน และเรามีความสุขที่ได้ติดต่อกับคุณ